สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับกล้องอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวจอมอนิเตอร์นะครับจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นจอมอนิเตอร์ของแบรนด์ Viltrox นะซึ่งเป็นจอที่น่าใช้มากๆนะผมได้มีโอกาสนำตัวนี้มารีวิวนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันคือตัวไหนนะและที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าผมนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Viltrox DC-X2 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างแล้วตัวนี้น่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะและที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นจอมอนิเตอร์นะซึ่งจอมอนิเตอร์ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นจอมอนิเตอร์สำหรับ professional เลยนะซึ่งตัวเนี้ยราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ที่เว็บของ Viltrox เขานะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่เหมือนไม่ถึงหมื่นนะจากที่ผมลองดูมาซึ่ง Viltrox ตัวนี้นะครับเขามีชื่อรุ่นว่า DC-X2 นะหน้าตาของเขาเนี่ยออกมาลักษณะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงตัวเนี้ยนะครับมี HDMI in กับ HDMI out นะจอของเขาเนี่ยขนาดหกนิ้วนะครับด้านข้างของเขาก็จะมีสเปคเบื้องต้นนะครับบอกรายละเอียดไว้ว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าภายในกล่องนะอันนี้ก็จะบอกนะว่าข้างในเนี่ยให้อะไรมาบ้างเขาให้แบตเตอรี่มาด้วยนะแล้วก็มี HDMI สอง type เลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าราคามันอ่ะไม่แพงนะครับแล้วก็ผมลองเปรียบเทียบสเปคกับหลายๆรุ่นนะซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะน่าใช้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับหลังจากที่เราแกะตัวซีลเรียบร้อยแล้วนะเวลาเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะเจอนะครับเราจะเจอกับตัวกระเป๋านะครับกระเป๋าตัวเนี้ยของเขาเป็น hard case นะ hard case ก็คือเป็นกระเป๋าแบบแข็งๆนะครับอุปกรณ์ให้มาค่อนข้างพรีเมียมนะจากความรู้สึกผมคือปกติแล้วผมไม่ค่อยเจอนะว่าแบรนด์ไหนที่ราคาไม่เกินหมื่นหรือหมื่นต้นๆเนี่ยที่ให้ตัวกระเป๋าแบบนี้มาด้วยนะอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าภายในกระเป๋าให้อะไรมาอีกนะ เป็นกระเป๋าแบบพกพาได้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะพกจอตัวนี้ไปทำงานได้ทุกที่นะเปิดขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะเจอเลยอันนี้นะอันนี้เป็นแบตเตอรี่ของทาง Viltrox นะเป็นตัวแบตเตอรี่ เอฟ ห้าห้าศูนย์ นะครับความจุอะไรต่างๆก็ตามนี้เลยเพื่อนๆสามารถที่จะชาร์จไฟเข้ากับตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะไม่จำเป็นที่จะต้องไปต่อตัวแท่นชาร์จแยกนะครับสามารถเอาไฟเสียบเข้าที่นี่ได้เลยอันนี้คือหนึ่งสิ่งที่เขาให้มานะก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะปกติก็ไม่เจอเหมือนกันแบรนด์ไหนที่จะให้แบตเตอรี่มาด้วยอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะก็อันนี้อันนี้เป็นผ้าเช็ดจอนะไม่ใช่ผ้าเช็ดจอธรรมดาเขามีฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยนะตัวนี้เป็นฟิล์มกันรอยจอนะครับสำหรับเอาไว้ติดที่หน้าจอของตัวจอตัวนี้นะเอออันนี้เขาให้มาด้วยนะภายในกล่องมีแบบนี้มาให้เลยนะครับอันนี้โอเคมากตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้ติดตัวจอบน hot shoe นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปติดได้นี่เอาไว้ติดบน hot shoe นะเนี่ยเอาไปขันติดบนตัวจอแล้วก็เอาตรงนี้ไปขันเข้า hot shoe นะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะหมุนได้เอาหกเหลี่ยมมาไขตรงนี้นะครับทิวขึ้นลงได้นะ ต่อมามาดูสายไฟดีกว่าเขาให้อะไรบ้าง สายไฟตัวนี้เขาให้เป็น HDMI มาให้นะ ตัวนี้เป็น HDMI แล้วก็มีตัว HDMI to HDMI นะ ตัวนี้ก็เป็น HDMI เหมือนกันแต่เป็น HDMI ที่เป็นหัวแบบเล็กลงมานะครับเนี่ยเป็นหัวแบน HDMI ที่เป็นหัวแบนนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เขาให้มาเพิ่มเติมนะครับ เป็นตัวสาย USB กับ USB Type C นะ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวนี้กันว่าเป็นยังไงเขาซีลไว้ในถุงนะครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะ จะเป็นตัวจอมอนิเตอร์ของทาง Viltrox นะ ตัวนี้เป็นรุ่น DC-X2 นะ ซึ่งตัวจอของเขาเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาให้เคสที่เป็นตัวหน้ากากกันแสงมาด้วยนะครับ คือเราสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยนะ เปิดขึ้นมา แล้วเราก็จะเจอเลยว่าแบบนี้มันจะกางขึ้นมาเลยนะ แบบเนี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานได้เลย ให้เพื่อนๆได้ดูตัวนี้นะ เป็นหน้ากากกันแสงนะครับ คือปกติแล้วอ่ะเราอ่ะเวลาที่จะติดตัวหน้ากากกันแสงตัวเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องแบบไปซื้อซิลิโคนมาใส่หรือว่าเอาตัวกรอบมาใส่นะ แต่อันเนี้ยเขาอ่ะติดแบบเคสมาให้เลยนะ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาปิดให้ดูเวลาจะปิดนะ เราพับตรงนี้ลงแล้วเราก็ปิดแบบนี้เนี่ยรวมเป็นเนื้อเดียวกันละเวลาที่เราจะเก็บนะครับแบบนี้เองหน้าจอน่าใช้มากเวลาจะเปิดนะเพื่อนๆบีบตรงนี้นะแล้วก็ยกขึ้นตรงนี้เขาก็กางออกแล้วนะครับตัวนี้นะครับสเปคของเขาเป็นจอแบบ Full HD นะเพื่อนๆสามารถที่จะ Input ของจอตัวกล้องเข้ามาใส่ตัวจอมอนิเตอร์นี้ได้มี LUT ในตัวนะสามารถที่จะ real time LUT เปิดขึ้นมาดูได้นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเรื่องสเปคภายในเดี๋ยวผมไปไล่ดูฟังก์ชันให้ดูนะว่าข้างในมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่เอาไว้ใช้งานได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดจออีกรอบ แล้วเวลาที่เราไม่ใช้นะเราสามารถที่จะแกะออกได้นะครับโดยที่เรางัดทั้งสี่มุมนี้ออกมานะคืองัดเบาๆมันก็ออกแล้วครับแบบเนี้ย ปึ๊บแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลย สี่มุมนะครับ แบบนี้ เวลาที่เราจะไม่ใช้นะแบบนี้เองคือมันเป็นเคสแบบจอที่เขาติดมากับตัวจอตัวนี้เลยที่เราสามารถที่จะใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นนะด้านข้างของเขาด้านนี้นะครับเขาจะมีตัวเกลียวมาให้ตรงนี้นะสามารถที่จะติดแบบแนวตั้งก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นพวกตัวระบายความร้อนนะด้านล่างของเขานะครับก็จะมีตัว ยู เอส บี นะมี in Type C นะครับแล้วก็มี ดี ซี in นะตัวนี้สามารถเสียบไฟพวก power bank ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวจุดยึดน็อตเหมือนกันด้านข้างนี้นะจะเป็นที่ใส่หูฟังนะครับแล้วก็ HDMI in และ HDMI out นะครับด้านหลังเขานะก็เป็นแบบนี้สามารถเอาแบตเตอรี่มาใส่ได้เดี๋ยวผมลองใส่แบตเตอรี่ให้ดูซึ่งตัว body ของเขาอะผมมองว่างานประกอบของเขาทำออกมาดีนะครับคืองานประกอบของเขาอะดูค่อนข้างแบบโอเคเลยเพราะว่าผมเคยใช้พวก Atomos มาเนี่ยจริงๆงานงานของเขาดีนะตัวเนี้ยผมผมรู้สึกได้คือปุ่มตรงเนี้ยให้ feeling การกดที่ที่โอเคเลยสามารถที่จะตั้งค่าได้นะว่าจะให้ตรงเนี้ยเป็นปุ่ม custom อะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะกดค้างไว้นะครับพอไฟเขียวนะครับก็เปิดละอ่าอันนี้ก็จะขึ้นจอมานะครับโอเคตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณนะเดี๋ยวผมลองแตะจอให้ดูตอนนี้เปิดเร่งความสว่างจอได้ด้วยนะผมกด เอฟ หนึ่ง เป็นเมนูนะปึ๊บเมนูแบบนี้ ขึ้นมา ก็เดี๋ยวเราไปลองเสียบกับตัวกล้องดูดีกว่าว่าตัวตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ เวลาที่เราเอาไปเสียบบนกล้องนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ตัวจอของทางแบรนด์ Viltrox นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าตัวจอตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างให้เราได้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่กันทีละฟังก์ชันนะครับสำหรับตัวจอตัวนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเวลาที่ผมเสียบเข้าไปนะครับ ตรงเนี้ยผมเสียบเป็น HDMI in เข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะเสียบ HDMI out เนี่ยออกไปที่ข้างนอกก็ได้นะครับ ไปต่อจอข้างนอกที่สามารถรับตัวจอได้นะครับ ตัวเนี้ยเขาจะมีลักษณะที่เราสามารถที่จะ flip ไปมาก็ได้ด้วยนะครับ ด้านบนของเขาจะเป็นปุ่มต่างๆนะ เริ่มแรกสุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ฟังก์ชันให้นะครับ เวลาที่เราแตะจอเนี่ยณปัจจุบันนะเนี่ยถ้าเราไม่กดปุ่มอะไรเลยนะครับ เราเบิ้ลสองทีเนี่ยมันจะเป็นการแตะเข้ามาในเมนูนะ แต่ถ้าเราไม่ได้เบิ้ลนะครับ เรามาลากที่จอนะ มันจะเป็นการเพิ่มลดแสงนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมเอาไว้ที่ประมาณ สี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วพอเราเบิ้ลขึ้นมานะครับ สิ่งที่เราจะเจอเลยอันดับแรกนะ เป็นกราฟต่างๆนะ มันก็จะมีตัว volume bar นะครับ ถ้าเรากดเปิด on นะ เราก็จะเห็นว่าตัว volume bar เนี่ยเขาเปิดขึ้นนะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะลิงก์กับตัวกล้องนะครับ ว่าตัวกล้องเนี่ยมีค่ารับเสียงเป็นยังไงนะ ถ้าเรากดเปิด histogram นะครับ เป็นปุ๊บแบบนี้นะ มันเลื่อนได้ไหมเดี๋ยวผมลองเลื่อนดูนะ มันเลื่อนไม่ได้นะครับ มันสามารถเปิดได้แบบนี้นะครับ สมมติเราปิดไปก่อน แล้วก็ต่อมา volume bar ผมปิดนะครับ ตัวนี้ตัว scope นะครับ ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะเรื่องพวกตัวพวกนี้เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลมากนะครับ แต่เปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ามีอะไรที่เปิดใช้งานได้บ้าง ตัวนี้นะครับ ตัว wave ต่างๆ เนี่ยก็ขึ้นค่อนข้างละเอียดนะครับ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมปิดไป แต่อีกทีนึงก็คือปิดนะครับ ตัวนี้เป็น full waveform นะ เนี่ย คือค่าสีต่างๆเขาอะค่อนข้างที่จะเปิดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ คืออันนี้เปิดแบบทั้งหมดนะครับ อ่ะต่อมาเราปิดเปิด LUT นะ LUT เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ LUT ที่แบบมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว สมมติผมลองเป็น Sony นะ Sony เนี่ยเขาก็จะมีตัว S-Log นะครับ แบบนี้ เนี่ย S-Log นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอื่นๆนะ ถ้าเราปิด เวลาเราปิดนะครับ มันก็จะแบบนี้นะ เราปิดก็คือมันจะไม่ขึ้นละ สีมันจะไม่เหมือนกันในหลังกล้องนะครับ เราสามารถที่จะ input ตัว LUT เข้ามาได้นะครับ แต่เราต้องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะ เนี่ยเขาจะมีให้เราเสียบ ยู เอส บี เนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่ ก็คือเราต้องเอามาเสียบตรงนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็ input เข้ามา มันก็จะเข้ามาข้างในเครื่องนะ ของ Canon เขาก็จะมีพวกนี้ที่มีมาให้ในเครื่องนะครับ การทัชสกรีนที่จอก็ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ช้ามาก Panasonic นะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเนี่ยเขาก็จะมีตามนี้เลย ตัวนี้จะเป็นรูปคนนะครับ ก็คือมันจะเป็นการเปิดตัว picking นะครับ เนี่ยการโฟกัสนะ เวลาจอมันเห็นนะครับ มันก็จะเห็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเอามือไปบังนะครับ เนี่ยมันก็จะมาขึ้น picking ที่มือนะ เพราะว่ามันโฟกัสที่มือนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อน แล้วก็มาในส่วนของโหมดหนึ่ง โหมดสองนะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นค่า zebra นะ เนี่ยเปิดขึ้นเปิดลงเปอร์เซ็นต์ขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นการแยกสีนะ แดง ดำ แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาตัวนี้ผมลองกดเปิด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ อันนี้เป็น flip นะครับ เป็นการกลับด้านของตัวจอนะ แบบ vertical horizontal นะครับ อันนี้ก็เป็นการหมุนจอนะว่าให้หมุนได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้ผมปิดไว้แล้วกัน โอเค ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของตัวการ mark จุดนะครับ ตัวนี้ เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับว่าจะ mark จุดแบบไหน ผมลองดู อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเฟรมทั้งหมดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสาม เก้าสิบหก นะครับ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะให้เลือกนะว่าเราจะใช้เนี่ยสีอะไร สมมุติเราใช้สีแดงนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมีรูปแบบความเข้มของ ตัว mark นะว่าจะเป็นเส้นบางหรือเส้นหนา สมมุติผม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราพยายามตั้งไว้ไม่ให้มันเกินไปจากนี้ ต่อมาก็จะเป็นพวกการเปิด center นะครับ หรือว่าเปิด grid ขึ้นมา อันนี้ผมเปิด center แบบนี้นะครับ อ่ะ หรือว่าเราจะมา คุมเฟรมนะครับ เนี่ย crop เข้าไว้ทีหนึ่ง สมมติ เก้าต่อสิบหก แล้วก็มาคุมเฟรมไว้ประมาณนี้ เผื่อใครต้องการที่จะถ่าย เก้าต่อสิบหก ไปลงพวก TikTok หรือว่า Reel ของตัว YouTube นะครับ ก็มาคุมเฟรมไว้ว่าไม่ให้มันเกินนี้นะ เวลาใช้งาน อ๋อ ในส่วนของตัวการ กำหนดเฟรมแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น เก้าต่อสิบหก สี่ต่อสาม หรืออะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันโปร่งใสอยู่นะครับ เพื่อนๆมาดูตรง mark ตรงนี้ได้ แล้วกด on นะ มันจะเป็น low medium แล้วก็แบบ high นะ คือเนี่ยพอมือเราเข้ามานะครับ มันจะหายออกไปเลยด้านข้าง แต่ถ้าเราแบบอยากเห็นมันอยู่เราก็ใส่ไว้ low ก็ได้ หรือไม่ก็แค่เป็นเฟรมปกติก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะคืออะไร เนี่ยตรงเนี้ยผมตั้งเป็น auto ไว้เหมือนเดิมแล้วกัน ตรง center นะครับ center ผมจะปิดไป ตรง mark นี่ผมก็จะปิดออกไปนะ เหลือแค่ เก้าต่อสิบหก ไว้เผื่อเอาไว้ใช้งานนะครับ ส่วนอันนี้มีซูมเข้าไปได้ด้วย เผื่อเพื่อนๆอยากซูมเข้าไปนะ แบบใช้จอตัวนี้เป็นตัวซูมดูว่า อะไรเป็นยังไงนะครับ ปุ๊บ หนึ่งเอ็กซ์ ก็คือระยะปกตินะ ต่อมาตรงนี้ เนี่ยอันนี้ ratio มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับการใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับสำหรับเอาไว้ทำในส่วนของตัวที่เราต้องการที่จะกำหนดขอบเฟรมต่างๆนะให้อยู่ในการควบคุมของเราเพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ต่อมานะก็จะเป็นเรื่องแสงนะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้ที่ค่าปกตินะ พวกแสง contrast พวกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ก็จะเป็นค่าของจอนะครับ ที่เราสามารถที่จะตั้งได้จากตรงนี้ Setting นะ ตรงนี้ก็จะมีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ที่อยู่ในนี้นะ ตัวพัดลมตั้งเป็น auto ไว้ก็ได้ ตัว volume เสียงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแบบขอบตรงเนี้ย มันจะให้เป็นแบบทึบหรือว่าแบบบางนะ หรือว่าแบบทึบไปเลย แล้วก็ขอบจะอยู่กี่วิถึงจะหายไปนะครับ F key F key นี่คือก็จะเป็นในส่วนของตัวที่แบบเราต้องการแบบเป็นคีย์ลัดนะครับ ถ้าเราจะตั้งนะเนี่ยผมตั้งเป็น center mark นะครับ แล้วผมกดโอเค เอฟ หนึ่ง ของผมเนี่ย เอฟ หนึ่ง ของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะ เป็นแบบนี้ เวลาเปิดปิดขึ้นมา มันจะขึ้นมาด้วยว่า center mark นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะ คือมันมีทั้งหมด สี่ F นะครับ ข้างบนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะตั้งค่าได้ให้เป็นอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ตัวคีย์ลัดต่างๆ แล้วส่วน System System เราก็สามารถมารีเซ็ตได้ อัปเดตได้นะครับ ว่าจะให้เป็นประมาณไหนนะ ก็อันนี้จะเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับการรีวิวตัวจอของตัว Viltrox นะ ที่เป็นตัวรุ่น DC-X2 นะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆลองดูเนาะว่าตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีว่าเป็นยังไงกัน หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูรีวิวไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวจอของแบรนด์ Viltrox เนี่ย ตอนนี้นะครับเขาได้พัฒนามาค่อนข้างดีนะ ซึ่งถ้าใครมีงบประมาณที่ไม่ได้แบบสูงมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่น่าใช้งานมากๆนะครับ เพราะว่าราคาที่ผมดูมาเนี่ยราคาไม่แพงนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปเช็คดูได้ ซึ่งผมดูมาเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบหมื่นบาท แต่ก็ไม่ถึงนะ แล้วราคาประมาณเนี่ยในแบรนด์ในท้องตลาดเนี่ยส่วนมากก็จะแบบใส่ LUT ไม่ได้ หรือว่าไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับ แต่อันนี้มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะที่เราสามารถเอาไปทำงานด้านวิดีโอได้ค่อนข้างหลากหลายนะ ยังไงเพื่อนๆลองดูคลิปนี้แล้วก็เอาไว้ตัดสินใจประกอบแล้วกันว่าตัวจอที่เพื่อนๆจะหามาใช้ในอนาคตเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับเพื่อนๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะหาอะไรดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆครับ